สวัสดีจ้าพี่จ๋ากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่พี่ขาพี่พี่คนใดสนใจองค์ไหน ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะ พี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจ้ะพี่จ๋ารายการแรกกันเลยรายการแรกพี่จ๋าจะเป็นอาสีพึ่งหลวงพ่อทาบนะพี่นะนะคะ พี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะพี่นะนะคะ เขียนว่ายาหม่องตาถ้วยทองมาในกรอบพลาสติกอย่างนี้พี่นะคะด้านล่างก็จะเป็น สีผึ้งแล้วก็มีท่อนไม้อันนี้หนูก็จินตนาการเอาเองนะแล้วจะมีเศษทอง ส่วนด้านบนก็จะเป็นภาพของอาจารย์นะพี่นะหลวงพ่อทาบจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆพี่หกร้อยบาทจ้า ส่วนรายการจะเป็นพระพุทธยอดธงนะพี่นะหกร้อยบาทพอจ้ะนะคะ เป็นทรงพระพุทธนะพี่นะอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างจะพี่ตามสภาพนะกรอบพลาสติกก็อาจจะมีรอยบ้างนะพี่นะเพราะว่าเป็นของเก่าของหมองมาได้พี่นะรายการนี้หกร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นมีดนะพี่นะนะคะ ความยาวของ มีดรวมปอกรวมด้ามประมาณสิบนิ้วพี่ เป็นปอกไม้ด้ามไม้พี่นะคะสภาพด้านในพี่จ๋าเป็นมีดของหลวงปู่ทิมนะพี่นะเป็นทรงปลายแหลม เป็นมีดของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่มีดจะเป็นทรงปลายแหลมพี่ขาเล่มนี้หนูให้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้จ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะ เป็นมีดหมอนะพี่นะของหลวงปู่ทิมพี่รอยจัดอักขระชัดเจนนะคะพี่จ๋านะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหมอหลวงปู่ทิมจ้า ส่วนรายการนี้พี่จ๋าจะเป็นมีด ของสมเด็จโตพี่นะคะ พลอยเพชรเม็ดโตโตพี่พลอยเพชรเม็ดโตโตนะพี่นะนะคะจะมีรูปเป็นของสมเด็จโตอยู่พี่นะคะเล่มนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะได้มาสภาพนี้เลยจ้ะเจ็ดร้อยบาทพี่เป็นมีดสมเด็จโตนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ โอเคไหมจ๊ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นของหลวงพ่อทาบนะพร้อมถุงผ้าพี่นะคะวัดกระบอกขึ้นพึ่งค่ะพี่ขาได้มาคู่กันนะพี่นะได้มาคู่กันจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้ด้านในก็จะมีอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะชุดนี้หนูขอไว้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนะคะ หนึ่งคือถุงซิปสองคือสีผึ้ง นะคะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่นะคะ เป็นสีผึ้งกลมๆนะพี่นะมีห่วงเลื่อมกรอบพลาสติกเก่าพี่แล้วก็เหรียญพี่นะคะ เขียนว่าทาบด้านข้างๆนะพี่จะเขียนว่าทาบนะพี่นะนะคะ นะคะพี่พี่จ๋านะคะ สามองค์เนี้ยหนูขอเจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ สามองค์เนี้ยหนูขอเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่มีสมเด็จมาให้ด้วยหนึ่งองค์พี่นะคะ ตามภาพเลยพี่นะคะ เก่าๆสวยๆแล้วก็มีเชือกหนึ่งอันจ้ะพี่นะคะ มาเป็นชุดอย่างนี้นะพี่นะมาเป็นชุดอย่างนี้เลยพี่นะคะ มาเป็นชุดอย่างนี้พี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นของหลวงพ่อทาบนะพี่นะได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ คุณลูกค้าปิดไปนะคุณลูกค้าก็จะได้เป็นอย่างนี้จ้ะพี่แม่ค้าเอาให้คุณลูกค้าดูแบบไหนนะคุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะพี่คุณลูกค้าจะได้แบบนั้นไปจ้ะพี่นะคะ และแม่ค้าก็จะใส่ถุง ผ้าไปให้ นะจ๊ะ นะจ๊ะพี่ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่หลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งจ้ะ โอเคไหมจ๊ะโอเคนะจ๊ะคุณลูกค้าจ้ะโอเคเนาะส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นอ่าแม่ชีบุญเรือนพระเนื้อผงพี่นะ ในกล่องนี้มีทั้งหมดสามองค์พี่เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนะคะสวยงามมากพี่สวยงามจริงๆพี่จ้ะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะพี่นะรายการไหนไม่ชัดนะพี่นะพี่โทรหาหนูเลยนะหรือ add ไลน์พี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะเป็นของแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่สามองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะสวยงามมากนะพี่นะถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะพี่จ๋านะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ลกแมวพี่ ลกแมวนี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าช่วยในเรื่องค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทนาเทมานะคะพี่ขาท่านใดที่ว่าสนใจนะคะพี่ขานะคะ ทำมาค้าขายนะคะพี่ขานิมนต์เช่าได้นะพี่นะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นลกแมวนะพี่นะสวยงามมากพี่ตามสภาพนะพี่ขาส่วนตัวเองแม่ค้าก็เหมามาด้วยสภาพนี้จ้ะพี่จ๋ารายการนี้เจ็ดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทนะพี่นะเป็นเหรียญปู่สุขวัดปากคลองพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่นะคะสวยๆพร้อมเหรียญนะ พร้อมเหรียญปู่สุขพี่หกร้อยบาทจ้าเบี้ยแก้ไม่ทราบที่พี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะ นะคะพี่มีเม็ดดำๆด้วยนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆเลยพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้หกร้อยบาทนะเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะพี่นะส่วนรายการนี้เป็นแหวนเป็นแหวนเชือกถักเก่าพี่ พี่จ๋าแหวนเชือกถักเก่านี่ขอไว้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มีลงรักด้วยนะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นแหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาพี่แปดร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่นะนะคะ แหวนหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาพี่นะคะเก่าๆสวยๆพี่แปดร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นมีดปากกานะพี่นะเป็นมีดปากกา อ่าเขาบอกว่าเป็นของ หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อกวยพี่ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกวยเพราะว่ามียันตุ๊กตาพี่นะคะ นี่จะมียันตุ๊กตาพี่นะคะ พี่จ๋าแปดร้อยบาทนะเนี่ยค่ะพี่สวยงามมากพี่นะคะ เห็นยันตุ๊กตาไหมพี่นะคะสภาพเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นมีดปากกานะพี่นะชัดไหมจ๊ะพี่จ๋า ถ้าเกิดว่าพี่พี่สนใจนะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เป็นมีดปากกาสามารถพกพานะพี่นั่นสามารถเหน็บกับเสื้อได้พี่ไอ้ตรงกระเป๋านะ จ้ะพี่ได้มาสภาพนี้พี่รายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่เป็นมีดปากกา หลวงพ่อกวยจ้า ส่วนรายการนี้นะจ๊ะพี่จ๋าองค์เล็กต่อเลยจ้ะ รายการที่เป็นขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ มีปลาสองตัวนะพี่นะห้าร้อยบาทนะนะคะพี่นะคะ ขุนแผนปู่ทิมมีปลาสองตัวด้านหลังนะพี่นะนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้เช่นกันพี่นะคะเป็นสมเด็จนะเขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่ทิมเนี่ยเขียนว่าปู่ทิมนะพี่นะคะพี่จ๋าห้าร้อยบาทพอจ้ะเปิดแบ่งปันนะจ๊ะพี่จ๋าเปิดแบ่งปันนะใกล้สงกรานต์แล้วท่านใดที่มองหาของขวัญยังไงก็นิมนต์เช่าได้นะพี่นะห้าร้อยบาทจ้าสมเด็จจ้ะ สมเด็จหลังศิวลีก็ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ สมเด็จหลังศิวลีนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่จ๋านะคะ เนี่ยค่ะวัดท่าซุงนะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ส่วนรายการนี้เป็นปิดตาพี่อันนี้ปิดตาเก่านะหกร้อยบาทจ้ะนะคะ ปิดตาเก่านะพี่นะหกร้อยบาทจ้าส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอยู่ในกรอบนะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะพี่จ๋ามองยากนิดนึงนะพลาสติกบางทีอาจจะมีรอยบ้างนะพี่นะเพราะว่าเป็นของเก่าเนาะ ถ้าสนใจรายการไหนและภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์หาหนูได้นะคะพี่นะคะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่ค่ะองค์นี้สวยงามมาก หลวงพ่อเงินองค์นี้สวยงามมากแม่ค้าไม่ทราบพิมพ์เลยนะพี่นะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะจ๊ะพี่จ๋า ท่ากระดานพี่เนื้อโลหะ นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ เป็นพระท่ากระดานนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ไม่ทราบพี่ เป็นพระกุอะแต่หนูไม่ทราบพระกุอะไรว่าทับข้าวหรือเปล่านะเนี่ยไม่ไม่มั่นใจนะ หนูไม่มั่นใจนะจ๊ะพี่นะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้พี่ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะเหรียญหล่อโบราณนะ พี่จ๋าปูเอี่ยมจับขอบพี่หกร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ จับขอบเก่าๆนะพี่นะสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นในภาพเลยนะพี่หกร้อยบาทจ้าเจ้าสัวพี่ เจ้าสัวนี่ห้าร้อยบาทนะพี่นะเขียนว่ากรรมการด้านหลังนะพี่นะคะ เหรียญโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ เจ้าสัวจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะนะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่หลวงพ่อเงินจ้ะพี่ พ่อเงินนี่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะพศสองพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่นะคะหลังยันนะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ห่วงเชื่อม ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า ส่วนรายการจะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้าส่วนรายการนี้พี่เป็นพระกิ่งนะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่พี่นะคะ ด้านหลังสนใจยังไงเนี่ยเป็นช่องอย่างนี้พี่สนใจยังไงพี่ทักหาหนูเลยนะเนี่ยค่ะพี่ เนี่ยค่ะพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจ้ะพี่จะไปเก้าสิบนะช่องไหนพี่ อ่าบอกได้พี่จะเป็นสมเด็จนะเป็นสมเด็จพี่นะคะ พระกิ่งเก่าพี่นะคะ ไม่ทราบที่เช่นกันพี่ห้าร้อยบาทจ้าอันที่เป็นทรงพระพุทธพี่นะคะ ห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่เป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะ เป็นพิมพ์สองหน้าพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตายันยุ่งจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นปิดตายันยุ่งนะรูปหล่อไม่รู้ที่จ้ะห้าร้อยบาทพี่นะคะองค์เล็กนะ ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากพี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเกษมพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆพี่นะคะห้าร้อยบาทนะจ๊ะ เหรียญหลวงพ่อกวยจ้ะพี่นะคะ หนุมานถือธงสองห้าสองหนึ่งพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้จะเป็นกะลาลาหูอมจันทร์พี่หกร้อยบาทจ้านะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะพี่นะนะคะ กะลาลาหูอมจันทร์จ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าเอ้าไม่ใช่มีอีกสององค์ขออภัยจ้ะพี่ <laughs> มีอีกสอง องค์ละห้าองค์ละหกร้อยบาทพี่องค์ละหกร้อยบาทนะตัวผู้นะพี่นะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อเลยจ้ะพี่นะคะ ตาแดงๆนะคะพี่ขาตาแดงๆพี่องค์ที่หนึ่งนะตัวผู้หกร้อยบาทจ้า องค์ที่สองตัวเมียจ้ะพี่นะคะตัวเมียนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าโอเคจ้ะพี่จ๋าพี่พี่ท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนนะและภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรบกวนคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าก่อนนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขาแล้วก็กราบขอบคุณนะคะพี่ขากราบขอบคุณนะคะคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนแม่ค้านะคะพี่ที่ไม่เคยลืมแม่ค้าเลยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆเลยค่ะพี่ขาช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ